รับฟังแต่ไม่ตัดสิน
เวอร์ชัน คิว แอนด์ เอ
คอมเมนต์แรกเลยนะ เสียงคุณแม่เหมือนมีเสลดคาอยู่ในคอตลอดเวลาครับ
พูดไม่ชัดใช่ไหมก็อยากจะบอกทุกคนว่าที่จริงพูดชัดได้ครับด้วยว่าเรากับน้องเวลาสัมภาษณ์กันเงี้ยเราก็อยากแสดงความเป็นกันเองอาจจะเลือกวิธีการโดยการพูดเหมือนพูดกับเพื่อนก็อาจจะไม่ได้งับคำหรือว่าพูดแบบหลากเสียงบ้างอะไรเงี้ยบางคนรู้สึกรำคาญหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ขออภัยด้วยครับสำหรับคนที่ไม่ชอบแต่ว่าจะนำมาเก็บแล้วก็เอาไปคิดปรับปรุงตัวในอนาคตแล้วกันครับถ้าเปลี่ยนแล้วมูดคลิปมันดีขึ้นสนุกขึ้นผมยอมเปลี่ยน
อ่า อืม คอมเมนต์ต่อมาครับลิ้นมึงเป็นอะไรอ่ะพูดได้ชัดหน่อยเหมือนคนปกติไม่ได้หรอ
อันที่จริงอ่ะขอพูดไอ้ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่คือแบบว่าเส้นเข้าของคออะไร
แล้วมีคนนึง reply เข้ามาว่ามันแอค
คืออันเนี้ยผมในช่องอ่ะผมพยายามเป็นตัวเองที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นแบบถามว่า act ไหมอ่ะถ้าคุณมองว่า act อ่ะตัวจริงผมก็คง act แหละถ้ามันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอ่ะก็ก็ยินดีรับคำว่า act นี้ไว้นะ
ใส่แว่นหน่อยเหมือนหมอบีเลยครับพิธีกร
เอางี้ผมก็ไปเห็นคลิปหมอบีมาแหละ
เหมือนว่า
คือถามว่าเหมือนก็เหมือน
อ่ะลองลองลอง เอา
ผมผมไม่ได้ยุ่งอยู่แล้วเรื่องเงินเรื่องอะไร
เอา เฮ้ย เดี๋ยวนี้ไม่ลงทุนแจกขนมจริงแล้วเหรอ
ยืนยันว่าให้ทุกคนคนที่เรามาสัมอะไรเงี้ยแต่ว่าใน
ใช่
part ของหน้าคลิปอะเออด้วยความว่าสยามเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเนาะเราก็อยากจะเคารพเขาแต่ว่าสุดท้ายอะก็ให้เลยใช่ให้ได้แต่ว่าแค่ไม่ได้ออกหน้าหน้าหน้าคลิปอะไรเงี้ยครับเออ
เราก็ทำอยู่ในกรอบ สยามบอกว่าให้ได้แต่ว่าไม่ อ่าใช่ คอมเมนต์สุดท้ายครับเป็นคอมเมนต์ที่แบบคอมเมนต์เยอะที่สุด
ทัน
ท่าน
พี่พี่ไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วก็รู้ว่ามันเป็นกิจกรรมของน้องๆที่ทำมาแบบแข่งขันกันคือที่จริงอยากให้แม่งเกี่ยวกับคลิปเราจะได้รู้ว่าคลิปที่เราทำไปดีหรือไม่ดี
คือ ยิ่ง ยิ่งคำถามท้ายคลิปหรือว่าปมท้ายคลิปอะเราเม้นเกี่ยวกับคลิปนั้นนะ
เราจะชอบมาก
เราชอบมากลองสังเกตในช่องอะเราตอบทุกเม้นเลย
อันนี้เกี่ยวกับคลิป
ใช่
ก็ถ้าใครอยากให้พวกพี่ตอบกลับนะครับก็พยายามเม้นเกี่ยวกับคลิปแล้วกันจะไปแสดงความคิดเห็นด้วยกันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับใครมีข้อติชมอะไรทุกคนทีมงานทุกคนนะครับขอรับไว้แล้วก็เอามาปรับปรุงแล้วก็แก้ไขนะครับขอบคุณมากที่รับชมรับฟังกันจนถึงทุกวันนี้นะครับ ไหว้ไหว้ดิไหว้ดิ ไหว้น้อง
เอ้ย
อย่าลืมสั่งซื้อโปโกโร่จ้ะ